สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อุ้มรู้ทันดวง แปดเก้าแปดเก้า นะคะ วันนี้นะคะ อุ้มจะมาทำนายดวงของชาวธาตุน้ำนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ มาก่อนใครเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะทุกๆท่านฝากกด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนในคลิปต่อไปด้วย แล้วใครที่ต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์ เอ เอ็ม แปดเก้าแปดเก้า การดูดวงนะคะ อย่าลืมว่าสามารถที่จะสลับฝั่งกันได้ คุณก็ไปลองสลับฝั่งกันเอาเองนะคะเอ่ออย่าลืมนะคะ อุ้มถนัดมากๆเกี่ยวกับเรื่องของการดูดวงตัวเลขวันเดือนปีเกิดนะคะ เราจะดูทั้งหมด สิบสอง เรื่องในอนาคต แล้วก็ สิบสอง เรื่อง สิบสอง ปีในอนาคต แล้วก็ สิบสอง ปีย้อนหลังนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเรามีอะไรบ้าง แล้วก็เทียบคู่เทียมคู่แท้คู่ของเราเป็นคู่ประเภทไหนนะคะ เป็นคู่ คู่กรรม คู่เวร คู่รัก คู่สนับสนุน คู่อะไรก็แล้วแต่สามารถนะคะ ดูดวงได้โดยใช้วันเดือนปีเกิดแม่นมากๆนะคะ ใครที่สนใจก็อย่าลืมนะคะ วันนี้นะคะเป็นคิวของชาวธาตุน้ำก็คือเป็นชาวกรกฎมีนแล้วก็พิจิกนะคะ ช่วง สิงหาคมนะคะ สามสิบ วันนะคะของชาวธาตุน้ำดวงความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ชาวธาตุน้ำ ไพ่ตัวตนของคุณนะคะ มีความรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงนะคะ อะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าคุณเนี่ยรู้สึกผิด นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคนรัก ความรักเดิมๆนะคะ อดีตหรือว่าความรักที่มันพังไปแล้วนะคะ คุณรู้สึกคิดถึง นะคะ โหยหา คุณรู้สึกอกหัก คุณรู้สึกเจ็บช้ำ คุณรู้สึกว่าคุณทำพลาดไปนะคะ ลังเลใจ แล้วก็บางครั้งรู้สึกเหมือนกับว่าคุณเนี่ยเฝ้ารอนะคะ คุณเฝ้ารอเขาอยากจะให้เขากลับมานะคะ แต่ว่าใจหนึ่งคุณก็ เอ๊ะ คุณก็รู้สึกเหมือนกับว่าฉันก็มีดี เอ่อ ฉันก็เก่งในระดับหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย เอ่อ คุณมีความรู้สึกว่า คุณน่ะรักเขาด้วยความบริสุทธิ์ใจนะคะ แต่ทีนี้เนี่ย อืม คุณก็มีความหยิ่งทรนง แล้วก็บางครั้งรู้สึกเหมือนแบบเอาแต่ใจตัวเองแบบว่าอยากจะชนะนะคะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณรักเขานะ คุณรักเขา คุณอยากเป็นครอบครัวกับเขา คุณกับเขาเคยรักกันมากๆนะคะ เอ่อ แต่ว่าคุณอาจจะณช่วงนี้เนี่ย คุณจะอยู่เฉยๆ คุณเฝ้ารอ คุณจะเฝ้ารอดูสถานการณ์ว่าเขาเนี่ยรักคุณไหม เหมือนกับคุณไหม คิดเหมือนคุณไหมนะคะ ยังคงรักเฝ้ารอ ยังมีความรู้สึกนึกถึงเรื่องของความรัก ความสดชื่น ความหวานชื่น หึงหวง ทางกายทางใจทางสถานะทุกๆอย่างคุณคุณยังคงเก็บเก็บกักแล้วก็เฝ้ารอเขานะคะแต่ว่าคุณก็มุ่งหน้าไปที่เรื่องของการทำงานหาความมั่นคงความมั่นคงทางการงานแล้วก็การเงินนะคะคุณมีความคิดแหละค่ะว่าอยากจะไปคืนดีอยากจะไปง้อขอคืนดีอะไรประมาณนี้แต่คุณมีความรู้สึกว่าคุณก็รู้สึกเหมือนแบบเจ็บช้ำเหลือเกินโดนทำร้ายแบบนี้ซ้ำๆนะคะเหมือนโดนทอดทิ้ง เหมือนโดนเหมือนเหมือนการถูกไม่ใส่ใจอะค่ะมันเลยทำให้คุณมีความรู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเว้นระยะห่างกันสักพักหนึ่งดีไหมนะคะต้นเหตุนะคะของความรักนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าความห่างไกลนะคะหรือว่าระยะทางเป็นต้นเหตุแล้วก็การพูดการคุยการคุยผ่านโซเชียลนะคะแล้วก็การงานเนี่ยมันทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเหมือนอกหักแล้วก็ความรักไม่ได้สมหวังณตอนนี้นะคะที่การงานนะคะแล้วก็ระยะทางนะคะความโลเล ความห่างไกลแต่ก็มีความมั่นคงในที่นี้นะคะคุณมีความรู้สึกว่าเขามีความมั่นคงรักคุณแหละรักคุณแบบอืมเขาเรียกว่ามั่นคงแล้วก็เขาคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่เซนซิทีฟแล้วก็ เขาเรียกว่าอืมมีเซนส์นะคะมีเซนส์ในเรื่องของความรักแล้วคุณก็สัมผัสได้ในเซนส์นั้นด้วยนะคะว่าเขาอะรักคุณนะคะเอ่อคุณอาจจะเว้นระยะห่างเรื่องของความรักนะคะหรือว่าใครบางคนในที่นี้เนี่ยได้เดินออกจากความรักนะคะทำท่าเหมือนจะอาจจะเลิกจะลากันไปนะคะก็น่าจะเจ็บปวดกันทั้งสองฝ่ายนะคะคุณมีความรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าเขามีคนมามอบความรักให้กับเขานะคะหรือว่ามีความขัดแย้งมีคนเข้ามามีความสัมพันธ์เพิ่มนะคะในความรักครั้งนี้นะคะมากกว่าหนึ่งคนสองคนสามคนมีความขัดแย้งกันหรือว่ามีคนคอยยุยงส่งเสริมนะคะแต่ว่าคุณทั้งคู่นะคะฝันแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าอยากให้มีปาฏิหาริย์เกิดเพราะว่ามีความห่างไกลกันแต่รักกันมากๆมีความห่างไกลกันเทกันไป ไม่ไว้ใจกันอกหักเสียใจทำกันบาดเจ็บแต่ก็ยังอยากมีกันอยู่อธิษฐานขออยากให้มีปาฏิหาริย์เกิดร้องขอจักรวาลแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วคุณก็มีความพยายามด้วยที่จะเขาเรียกว่าปลุกปั้นความรักพยายามที่จะหล่อหลอมพยายามที่จะให้ความรักครั้งนั้นมันกลับมาเหมือนเดิมเพราะคุณมีความรู้สึกว่ายังไงยังไงอ่ะคุณสัมผัสได้ว่าเฮ้ยเขาอะคือคู่ เขาคือคู่ของคุณและคุณก็คือคู่ของเขาทำไมมันดูแบบ ผูกพันกันมากมายเหลือเกินนะแต่ว่าความรักครั้งนี้นะคะมันมันมันอาจจะเป็นไปได้ยากนะคะความคิดเนี่ยคืออยากจะรักกันแต่ความเป็นจริงอ่ะเดี๋ยวมันมีการ move on เดี๋ยวเลิกเดี๋ยวเจ็บปวดอุปสรรคมันเยอะมากๆนะก็เลยคุณคุณเองเนี่ยมีความรู้สึกว่า มันมันเจ็บปวดก็จริงแต่ยังมีความรู้สึกเหมือนกับเลิกลาไม่ได้มีความห่วงหามีความเสน่หามันยังมีความมั่นคงอยู่ตรงนี้ความรักครั้งนี้ค่ะมันต้องใช้การต่อสู้ต้องใช้พลังในความรักขับเคลื่อนไปอ่ะด้วยด้วยความยากลำบากนะคะอ่าแล้วส่วนอีกคนคนหนึ่งอ่ะก็มีความรู้สึกว่าแข็งแล้วก็เหมือนกับเป็นศัตรูเป็นทะเลาะเขาเรียกว่าเหมือนทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลา นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าเขาคิดว่าเขาอยู่คนเดียวได้เขาสามารถเลี้ยงตัวเองได้โดยที่ไม่มีคุณก็เป็นได้นะคะ อืมแล้วดวงการเงินของเขานะตอนนี้นะคะที่เขารู้สึกว่า เขาไม่แคร์ไม่ใส่ใจเพราะว่าเขาอาจจะกำลังโชคดีนะคะกับการที่ไม่ได้มีคุณก็เป็นได้นะคะแต่เขารักคุณมากนะเขารักคุณมากนะคะแต่ว่าเขาก็ทำเป็นเหมือนแบบไม่ใส่ใจเรื่องของความรักอะไรประมาณนี้ค่ะไม่ใส่ใจทำท่าเหมือนแบบไม่สนใจไม่ใยไม่ใยดีแต่รักคุณมากนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าคุณจะกลับไปรักกับเขาเขาต้องการความชัดเจนนะคะเขาเป็นคนที่สามารถช่วยเหลือคุณได้นะคะยื่นมือเข้ามาทุกครั้งที่คุณมีปัญหายื่นมือมาทุกครั้งที่คุณต้องการความช่วยเหลือนะคะขอบทสรุปหน่อยนะคะว่าชาวธาตุน้ำนะคะในช่วงสิงหาจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อืม ขอไพ่แค่สี่ใบนะคะ บทสรุปของคุณทั้งคู่นะคะ แต่ดูแล้วเนี่ยตามดวงนะคะก็คือเป็นดวงที่แบบว่าน่าจะเว้นระยะห่างกันสักพักหนึ่งแล้วก็เป็นศัตรูต่อกันนะคะ ถือดีต่อกันนะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีความมั่นคงในความรักมากๆรู้สึกเหมือนกับว่าคือเลิกไม่ได้อะไรประมาณนี้ค่ะคุณจะนึกถึงเรื่องของครอบครัวนะคะเนี่ยความสัมพันธ์เนี้ยมันสานต่อกันมายาวนานจะมีการขอโอกาสนะคะกับคนรักเก่าๆนะคะก็อยู่ที่คุณนะคะว่าจะให้โอกาสหรือเปล่าอาจจะเป็นคุณหรือเป็นเขาเนี่ยค่ะจะเป็นคนที่มาขอโอกาสนะคะอืมหรือไม่งั้นเนี่ย คุณน่ะ คิดถึงเขานะคะอยากเป็นครอบครัวกับเขากับคนรักเก่าเพราะคุณรู้ว่าเขารักคุณเขามีความมั่นคงคนคนนี้เป็นคนที่แบบรักใครแล้วรักจริงนะแล้วก็เฝ้ารอคุณอยู่แบบนั้นนะคะแต่ทีเนี้ยคุณไม่มั่นใจว่าเขาจะกลับมารักคุณอีกหรือเปล่าคุณอยากจะได้รับโอกาสนั้นนะคะแล้วก็อ่ามันเป็นโอกาสคือเวลาที่คุณมีเขาอยู่เนี่ยคุณจะมีความสุขสบายไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องทองสบายใจมีเขาอยู่แล้วคุณรู้สึกว่าคุณอบอุ่นแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองมากๆเลยนะคะ อ่าไม่รู้ว่าการขอโอกาสของคุณนั้นนะจะประสบผลสำเร็จหรือเปล่าแต่ว่ามีการขอโอกาสในครั้งนี้แน่ๆนะคะเออเดี๋ยวขอดูหน่อยซิขอไพ่อีกสองใบเนาะว่าการขอโอกาสนั้นนะจะประสบผลสำเร็จไหมนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำเนาะดูแล้วดวงความรักของคุณก็เป็นแบบดวงความรักแบบรักๆดีๆเลิกๆอยู่แบบนี้นะคะอืม ขอสองใบนะคะ เพื่อบทสรุปชาวธาตุน้ำสองใบนะคะ เดือนสิงหาคมเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ใบที่หนึ่ง คุณอยากจะขอโอกาส เหมือนกันนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะคุณอาจจะเป็นแบบนี้ค่ะ คิดไปคิดมาแล้วมีความรู้สึกว่า เหตุการณ์ครั้งนี้มันอาจจะเป็นแบบนี้บ่อยๆ ซ้ำๆ แล้วก็อีกคนนึงเนี่ย อาจจะเป็นคนที่อ่าลมขึ้นลมล่อง ไม่อยู่กับร่องกับรอย เป็นคนที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย คุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะอยู่ตรงนี้แล้ว สังเกตได้ว่าไพ่สองใบนี้นะคะ มันเหมือนกับว่ามันจะไม่มีโอกาส เหมือนกับว่าไม่มีโอกาสมาบรรจบกันได้แล้วนะคะ อีกคนนึงทำใจ ส่วนอีกคนนึงก็คือแบบว่าฉันจะไม่ย้อนกลับไปแล้ว ฉันจะทำตัวแบบไม่ผูกมัด ฉันจะทำอะไรก็ได้ ฉันยังมีอะไรที่จะต้องทำอยู่บนโลกใบนี้ ฉันอยากจะไปท่องโลก อยากจะไปเสี่ยง อยากจะ คือไม่อยากจมปักอยู่แบบนี้อีกแล้ว เขากำลังจะก้าวออกไปนะคะ ก็คือชาวธาตุน้ำคิดว่าน่าจะอยากจะขอโอกาสแหละ แต่สุดท้ายแล้วคือน่าจะไม่ไม่ย้อนกลับมานะคะ ในช่วงเดือนสิงหานะคะ ช่วงเดือนสิงหาคิดว่าคุณทั้งสองคนน่าจะต่างคนต่าง ไปคนละทางอีกคนหนึ่งทำใจนะคะ แล้วก็ อีกคนหนึ่งก็น่าจะหันไปทาง ทางของตัวเองนะคะ ไปทำสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะ ออกท่องเที่ยวทำตามใจตัวเองอะไรหลายๆอย่างนะคะ ไม่กลับมาจมปักแล้วก็ไม่อยากกลับมาเสียใจอีกแล้วนะคะ น่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ ในช่วงเดือนสิงหานะคะ แต่ว่าในช่วงกันกันยาเนี่ยก็เดี๋ยวดูกันอีกทีนึงนะคะ ค่ะจบแล้วนะคะสำหรับดวงความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ ยังไงก็ฟังไว้เพื่อที่จะเป็นไกด์ไลน์เท่านั้นนะคะ อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคน แล้วก็กับทุกครอบครัว แล้วก็กับทุกความรักนะคะ ทุกๆดวงนะคะ มันอาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยตามเวรแล้วก็ตามกรรม ถ้าอยากจะดูดวงแบบส่วนตัวแบบละเอียดแล้วก็แม่นๆ ก็แอดไลน์ เอ เอ็ม แปดเก้าแปดเก้า วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ